นำเครื่องประดับทองคำมาสร้างพระเจดีย์
เรื่องของบุญเป็นเรื่องใหญ่ทีเดียว ไม่ใช่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆผู้ที่มีบุญมากได้สั่งสมบุญในสิ่งที่ ใครๆหาทำได้โดยยาก เมื่อมีใจเต็มเปี่ยม ไม่เสียดายทรัพย์ ทำถูกเนื้อนาบุญ ทำกับผู้บริสุทธิ์ในบุญญาเขตพระพุทธศาสนา เวลาบุญส่งผลย่อมได้ผลเกินควรเกินคาด โดยเฉพาะบุญพิเศษในช่วงนี้ก็คือ การสร้างพระธรรมกายประจำตัว ประดิษฐานภายในมหาธรรมกายเจดีย์ ย่อมเป็นการบูชาบุคคลผู้ควรบูชาอย่างยิ่ง เพราะเป็นสิ่งที่เนื่องโดยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นทางมาแห่งบุญ บุญจึงเป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิต เป็นประดุจแก้วสารพัดนึกที่บันดาลความสำเร็จให้กับเราได้ทุกๆอย่าง นึกอยากจะได้อะไร ก็สำเร็จได้อย่างง่ายดายเป็นอัศจรรย์ ผู้มีบุญมากจะเป็นทางมาแห่งสิริมงคล เป็นที่มานอนแห่งโภคทรัพย์สมบัติทั้งหลาย สมบัติต่างๆจะหลั่งไหลเข้ามา ให้ได้สร้างบารมีอย่างสะดวกสบาย ส่วนผู้มีบุญน้อย มีความตระหนี่อยู่ในใจความตระหนี่นี้ก็จะผลักสมบัติออกจากตัว นำเอาความวิบัติเข้ามาแทนที่ ทำอะไรก็จะพบแต่ปัญหาและอุปสรรคมากมาย ดังเรื่องที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ คือเรื่องของ เด็กหญิงผู้หนึ่ง มีบุญ เป็นผู้มีบุญ ได้บริจาคเครื่องประดับที่ทำด้วยทองคำของตน มาร่วมสร้างพระเจดีย์ซึ่งเป็นสถานที่ระลึกนึกถึง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และด้วยผลบุญนี้ เมื่อเธอ เอามือจับ กระเบื้องก็ดีหินกรวด ก็ดี ก็จะเปลี่ยนไปเป็นเพชรนิลจินดา เรียกว่าลัดขั้นตอนไปเลย ไม่ต้องทับถมกันมาเป็นล้านล้านปีเนี่ย มันมีวิธีลัดเห็นไหมจ๊ะเนี่ย ในสมัยที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามกัสสปะ เสด็จดับขันธปรินิพพาน มหาชนเนี่ยอยากบูชาพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ จึงช่วยกันบริจาคเงินทองเพื่อสร้างพระเจดีย์ทองสูง1 โยชน์ ทองคำนะ สูง1 โยชน์16 กิโล ขณะนั้นมีเด็กหญิงคนหนึ่ง ได้ ไปเที่ยวดูการก่อสร้างพระเจดีย์กับมารดา เธอได้เห็นมหาชนมากมายกำลังช่วยกันก่อสร้างพระเจดีย์ ดูคนมีบุญนะคิดต่างจากคนที่ไม่มีบุญนะ เธอเป็นเด็กมีบุญ เธอจึงถามมารดาว่าแม่จ๋า คนเหล่านั้นน่ะเขากำลังทำอะไรกันอยู่จ๊ะ ลูกสงสัย อ๋อเขากำลังทำอิฐทองคำ นำอิฐทองคำ ไปก่อสร้างพระเจดีย์อยู่จ้ะลูก เด็กหญิงนั้นฟังแล้วก็จิตเลื่อมใสอยากจะร่วมสร้างด้วย จึงบอกกับมารดาว่าแม่จ๋า ที่คอของลูกเนี่ย มีเครื่องประดับที่ทำด้วยทองคำอยู่ ลูกอยากจะถวายเครื่องประดับนี้เป็นพุทธบูชา เพื่อร่วมสร้างพระเจดีย์นี้ด้วย มารดาลูกมีศรัทธาฉะนั้นก็อนุโมทนาบุญ ในความตั้งใจดีของลูก ที่ลูกจักทำบุญให้ทานตั้งแต่เด็ก แม่ดีใจนะ แม่ดีใจ เด็กหญิงนั้นจึงปลดเครื่องประดับของตนออกจากคอ แล้วก็มอบให้นายช่างทอง เพื่อนำไปหลอมเป็นอิฐส่วนหนึ่งของอิฐทองคำที่จะใช้ในการสร้างพระเจดีย์ ด้วยอานิสงส์ความเลื่อมใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ได้ถวายทองคำสร้างพระเจดีย์ในครั้งนั้น มาละโลกนี้ไป เธอได้ไปบังเกิดในเทวโลกท่องเที่ยวไปมาในเทวโลกท่องเที่ยวไปมาในเทวโลก ยาวนานถึงหนึ่งกัป ครั้นมาในสมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา นางได้มาเกิดในหมู่บ้านนาลกะ มีชื่อว่าเสสวดีเสสวดี จำชื่อเธอให้ดี วันหนึ่งมารดาได้ใช้ให้เธอนี่คนละภพกันแล้วนะ มารดาได้ใช้ให้เธอไปซื้อน้ำมันที่ตลาด ในตลาดนั้น มีลูกเศรษฐีคนหนึ่ง เป็นพ่อค้า กำลังสั่งคนงานให้ขุดสมบัติ มีเพชรนิลจินดาที่ บิดาฝังเก็บไว้เพราะแต่ก่อนไม่มีแบงค์ ไม่มีธนาคารก็ เอาธรณีเนี่ย เป็นธนาคาร แต่เมื่อขุดขึ้นมาแล้วสมบัติเหล่านั้นกลับกลายเป็น กระเบื้องหินและกรวดไปหมด เพราะไม่มีบุญที่จะครอบครองสมบัติเหล่านี้ จึงได้นำมากองรวมกันไว้โดยคิดว่าสมบัติเหล่านี้อาจจะเป็นของผู้มีบุญคนใดคนหนึ่ง ที่จะสามารถทำให้สมบัติกลับคืนมาเหมือนเดิม อย่างน้อยก็มีเชื้อบุญอยู่ จึงมีความคิดอย่างนี้ถ้าไม่มีเชื้อบุญนี้นะเอาไปลงถังขยะแล้ว แต่ยังมีความคิดมันน่าจะมีอย่างนี้ คือบุญในระดับหนึ่งที่ยังไม่สามารถ ครอบครองทรัพย์ ที่มีคุณค่าและมูลค่านี้ได้ แต่ว่ามีพอที่จะกระตุ้นให้เกิดความคิดว่าเก็บไว้ก่อน ในขณะนั้นนางเสสวดีเดินผ่านมาพอดี ได้เห็นลูกเศรษฐี คือ เธอมองไปที่กองนั้น เธอเห็นคนละอย่างกับที่ลูกเศรษฐีเห็น จึงถามว่า ทำไมท่านถึงเอาเพชรนิลจินดามากองไว้ที่ตลาดอย่างนี้ล่ะ ควรจะไปเก็บไว้ในที่ปลอดภัยกว่านี้จะดีกว่านะเดี๋ยวขโมยมาโจรเจอมาปล้น ไหนน้องหญิง น้องหญิงว่าไงนะ บอกก็ เพชรนิลจินดาเนี่ยเอามาไว้ตรงนี้ทำไม ควรจะไปเก็บไว้ที่ที่ปลอดภัย ไหน น้องหญิงแล้วก็คิดไปด้วย สงสัยเธอจะต้องเป็นผู้มีบุญ สมบัตินี้กำลังรอผู้มีบุญมาเป็นเจ้าของ เธอแน่เลย เธอต้องเห็นแตกต่างจากเราแน่เลย จึงบอกเอาเธอลองหยิบกระเบื้องหินและกรวดขึ้นมาดูสิ โอ้โห เหมือนโกหกเลยแต่เป็นเรื่องจริง ของทุกอย่างที่นางเสสวดีหยิบจับก็กลายเป็นแก้วแหวนเงินทองรัตนชาติเพชรนิลจินดาต่อหน้าต่อตาทันที ด้วยอานุภาพแห่งบุญที่ได้สร้างพระเจดีย์ในสมัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามกัสสปะ
โอ้โห
ลูกเศรษฐีนั้นจึงรีบไปหามารดาของนางเสสวดีทันที ขอเธอมาแต่งงาน และก็มอบทรัพย์สมบัติมีมูลค่ามากให้แก่มารดาของนางเสสวดี ตั้งแต่นางเสสวดีได้มาอยู่ในเรือนของลูกเศรษฐี สมบัติทั้งหมดก็กลับบริบูรณ์ขึ้นมาใหม่ ลูกเศรษฐีจึงพานางไปที่ห้องเก็บสมบัติและถามว่า น้อง น้องเห็นอะไรในห้องนี้บ้างไหม ทั้งๆไอ้จะ พี่เนี่ยเห็นเหมือนกันแต่คิดว่าคงเห็นไม่เหมือนที่น้องเห็น เพราะพี่เห็นน่ะมันเป็นก้อนถ่านไปหมดเลย น้องเห็นอะไรที่แตกต่างจากพี่บ้างไหม คำของเธอเป็นประกาศสิทธิ์ทีเดียว เป็นประกาศสิทธิ์ ซึ่ง ลูกเศรษฐีอยากฟังเหลือเกิน ดวงตาของลูกเศรษฐีมีอยู่แต่ว่า ดูเหมือนแทบจะใช้ไม่ได้ มือก็มีอยู่แต่ไปหยิบอะไรก็มันก็เป็นถ่าน ภรรยาดีจึงตอบว่าพี่ น้องได้เห็นสมบัติแก้แหวนเงินทองมากมายเต็มไปหมดเลย เมื่อนางกล่าวจบ ต้องให้นางกล่าวก่อนนะลูกเศรษฐีก็เห็นสมบัตินั้นตามที่นางบอก แต่เดิมจับนะ แต่ตอนหลังไม่ต้องจับ แสดงว่าบุญเพิ่มขึ้น แค่เปล่งวาจาแค่นั้นเองสมบัติเกิด นี่ อย่างที่นางบอก ลูกเศรษฐีจึงกล่าวกับนางเสสวดีว่า สมบัติของพี่เหล่านี้เนี่ยกลายเป็นถ่าน เพราะพี่เนี่ย ไม่มีบุญพอที่จะใช้สอยได้ แต่มันเกิดขึ้นมาใหม่ได้ด้วยบุญของน้อง ต่อแต่นี้ไปพี่จะยกสมบัติเหล่านี้ให้น้องคอยดูแลเห็นไหมยกให้เลย น้องจะนำไปใช้สร้างบุญสร้างบารมีก็ตามใจน้องเถิด เห็นผลแห่งบุญแล้วเห็นไหมจ๊ะเห็นผลแห่งบุญ จะเห็นว่าอานิสงส์การบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยจิตที่เลื่อมใสศรัทธาในพระคุณอันไม่มีประมาณ นี่คือจิตต้องเลื่อมใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ย่อมส่งผลให้มีโภคทรัพย์สมบัติมากมายหลั่งไหล เข้ามาสามารถจะสร้างบุญสร้างบารมีได้อย่างเต็มที่